เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง ชัย มวลชน ด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอใบเรียงเบอร์รวมหวยดังงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ใบแรกครับ 6 ชุดเทพเป็น 3 ตัวนะครับ 950 954 956 380 384 และ 386 ใบต่อไปครับเป็นแรงไฟละลายความจนนะครับ 50 52 54 56 80 82 84 และ 86 ต่อไปครับเป็นแบ่งกันรวยนะครับ เด่นใต้ 9 29 59 สรุป 3 ชุดเทพนะครับ 3 ตัว 6 ชุดเทพ 6 2 3 6 2 6 6 2 0 4 3 3 4 3 6 4 3 0 ชุด 2 ตัวครับ 2 3 2 5 และ 20 ต่อไปครับเป็นเลขเป็นทรงพลังนะครับ เด่น 1 ใต้ 1 2 1 5 ฟันธงนะครับ เหนือให้เด่น 0 มา 20 และ 50 ครับ ไก่งามเหนือเด่น 8 28 และ 68 เจ้าแม่ยิปซีนะครับให้เด่น 6 มา 63 และ 65 ใบต่อไปครับเป็น 9 เซียนสมาธินะครับ เหนือเด่น 2 2 3 2 7 ใต้เด่น 6 6 2 และ 6 7 นกตาทิพย์นะครับให้เด่นเหนือ 2 2 0 2 2 2 6 และ 28 ต่อไปครับเป็นหวยปูกระซิบนะครับ เด่น 3 2 3 6 3 เปิดซิ่งที่เด็ดครับ ใบนี้ให้เด่น 8 มา 85 89 ต่อไปครับเป็นเล็งให้ตรงเป้านะครับ ให้เด่น0มา 20 และ 30 อาจารย์เสือ ให้เด่นใต้มาเด่น 7 นะครับ 70 และ 73 ใบต่อไปเป็นทัพขุนศึกครับเหนือให้เด่น 3 ใต้ 9ใต้ 7 นะครับขออภัย เหนือเด่น 3 ใต้ 7 32 38 72 และก็ 75 ฟันธงอินทรีเหล็กครับให้เด่น 9 92 95 ต่อไปครับ รวยลับเฉพาะเหนือเด่น 5 35 65 และชุด 465 ครับ ผีเสื้อแดงเด่นใต้ 2 24 และ 29 ต่อไปเป็นอาจารย์ธนูเทพนะครับ เด่นใต้ 4 24 84 เฮ้ยเสาชิงช้า เหนือ 2 26 29 ใต้ 0 20 และ 50 ชุดเดียวรวยไปเลยนะครับเหนือเด่น 5 54 ราชาตัวเดียวตัวเด่นนะครับเหนือใต้ เด่น 1 12 และ 15 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครไม่ชอบแนวทาง ผ่านได้เลยไม่ว่ากันครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับ